สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเซลต้นพาลูกค้ามาดู L4018 SP นะครับนี่นะครับรถสภาพดูรายละเอียดรอบๆคันนะครับ รถ L4018 SP นะครับนี่ครับ มือสองนะครับคันนี้นะครับสภาพสวยพิเศษนะครับเซลต้นแนะนำเลยนะครับ แนะนำลูกค้ามาดูเลยอันนี้ก็เป็นช่างฟิลนะครับ มาแนะนำลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สอบถามได้ที่เบอร์โทร 0610738682 นะครับผมนี่นะครับ สภาพอย่างสวยนะครับเกรด 3A 4A ได้เลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ เป็นรถปี 67 นะครับ ใช้งานแค่ 400 ชั่วโมงฮะเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับนี่ครับ เป็นอีกคันนะครับที่เซลต้นล็อกไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรเลยนะครับ 0610738682